มา ขอพระไตรรัตน์กำจัดโลคา มาช่วยรักษา ให้อยู่ดีมีสุข มาช่วยพระองค์ท่านต้านทานความทุกข์ ทรงพระเกษมสุขไม่มีสาง สาง วันนี้พองเราพวกชาวโคราช มาส่งสิ้นศาสตร์กล่าวเป็นภาษา เชิญดวง วิญญาณของย่าโมมา ถือด ไปดาช่วยตามไปดู ขอพระวิสิตศิลป์ ปิ่นปวงดนตรี ขอพระบารมี คุ้มครองมิตรหมู่ พระเมตตางาม ไม่ชอกช้ำคำชู ทรงพระเกษมอยู่คู่ไทยไปเถิน สมเด็จพระเทพปิ่นปวงประชาสมเด็จพระเทพปิ่นปวงประชามิ่งขวัญพาราสง่าเกรียงไกลพระทรงเกื้อกูลเป็นศูนย์รวมใจพระทรงเกื้อกูลเป็นศูนย์รวมใจใต้ร่มชัดชัยองค์วชิราลงกรณ์ใต้ร่มชัดชัยองค์วชิราลงกรณ์ พระเทพเป็นดังดวงแก้วพราวเพลิดผ่องแผ้วทรงประภาสร สินไทยพระเอื้ออาทร สินไทยพระเอื้ออาทรให้สถาวรเลิศล้ำเรื่องรองให้สถาวรเลิศล้ำเรื่องรอง บารมีจรัสสีสง่าพระเทพเจ้าฟ้าคู่แผ่นดินทองถวายไทยด้วยมาลัยกรองถวายไทยด้วยมาลัยกรองชาวโคราชทั้งพ้องขอร้องบาทุกชาติไปชาวโคราชทั้งพ้องขอร้องบาทุกชาติไป สาธุ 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 พุทธังโหมธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายาวินาศสันติ ชัยยะชัยโย หลานย่าโมมาแล้วเด้อ
จูงกา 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 ลึกใด ประนมเปรียรัตนาไตรจุยคุ้มครองเรียสา ก่อนเจ้ากรุบนาสมสอสำบายสมเจตนาดอนนิพพานนานเทิน ประเพณี สงกรานต์ปีใหม่ไทยเราถวายรวมบูชาพระคุณครู รักษา จุยจำเนียสา สมเจตนา ขอเทวาสู่นิพพานนานเทินสาธุ สาธุ สาธุให้ประนมขอเคารพบูชาเปรียไตรรัตนา จุยคเนียเทียสาก่อนสอนพาลาสมเจตนาดอนนิพพานนานเทิน จูงกา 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 ลึกใด ประนมเปรียรัตนาไตรจุยเรียกสากลเจ้าเตียงลายบังป่าโอนเมียนา สมเจตนาดอนนิพพานนานเธอ
อ้าว เป็นจังไดทางพุ่นน่ะ เดี๋ยวสิพาไปแซวผู้สาวมื้อนี้ มื้อสงกรานต์เฮา ถึงฤดูเดือนห้าตดวันลงสงกรานต์หลวงคนทั้งปวงเพิ่นแม่ลงนอกหวังฟอนสิเดือนห้า ใส่แค้นผู้เดียว ฟ้อนกับปีนอดวงแหนฟ้อนกับแขนดอกดวงหาวเสียงเยาเยาวพ่อป่านน้ำดอกต้นตาล เสียงฟาดพูนฟาดพี่ผู้สาวลงนอกไว้แขนนวลนวลเอ่ย ผู้ดีเอ่ย พ่อพี่มาดอกเห็นหน้าอยากว่าจะถามข่าวเด้ละน้อง ถามแน่เด้อเด้อละถามข่าวเขา ถามข่าวน้องว่ามีผัวแล้วหรือไปนวลนวลเอ่ย
อายผู้เดียว อายมาถามข่าวน้อง ถามข่าวทางป่า นอนลาย ถามข่าวหน้าสิถามหาทางเขา ถามข่าวน้องว่ามีผัวแล้วหรือไป น้องนี่มีแต่สู้ผัวสิซ่อนแม่นบ่มี พี่ชายเอ้ยอายเอ้ย
มันแม่นบ่น้อผู้งามๆป่านนี้บ่มีผัวนี่ละน้อ คันบ่มีดอกผัวซ้อนพี่ขอซ้อนสับวางแน่เด้อ สาวคำนางคันเจ้ามีดอกลูกน้อยพี่ขออุ้มดอกเปลี่ยนมือแน่เด้อนวลเด้อ
ช้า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  โมเนอร์โมเนอร์สรุนสรุนเอ้ย โมเนอตายายเพราะสไลเรลกเนียโมเอยตายายเพราะสไลเรลกเนียประเพณีขันยืงเจียเอ มารวมคเนียสืบสาน ชัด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  มาเธอพี่น้องมาเล่นน้ำวันสงกรานต์มาเธอพี่น้องมาเล่นน้ำวันสงกรานต์เริงรื่นชื่นสำราญ สนุกสนานทั้งชายหญิง ชัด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  ประเพณีวัฒนธรรมเราสืบสานไม่ละทิ้งประเพณีวัฒนธรรมเราสืบสานไม่ละทิ้งเดวตายายเคยเนิมลิงเอ เรื่มจริงลิงแค่เจ็ด ชัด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 เฮ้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  เฮ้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 ชา โอ้ แค่เจ็ดเนอะชะนำนี่เออก็ซ่อมอ้อยไม่เอาบองประโอนกรุบกรุบกันเนี่ยเนอะ เออตรีเตี้ยเตจุ่มเนอะไม่เอาบองประโอนเนอะโอ้ โอ้ ไอ้นายโอ้เป็นไงโอ้ สวัสดีเด้อสวัสดีสวัสดีโอ้เป็นไงสนุกสนานนะโอ้ โอ้ โอ้สนุกสนานเด้อสนุกใหญ่เลยล่ะวะโอ้ยแม่สนุกสนานเนาะปีนี้โอ้ โอ้ยเนาะใจเย็นๆเนาะโอ้สงกรานต์ปีนี้สนุกสนานจริงๆเนาะแม่วันนี้มาเล่นไกลถึงไหนนี่นะ เล่นไกลถึงกรุงเทพเลยนี่ โอ้วันไหล วันไหลนี่ไอ้นี่เดือนเมษาเนาะแม่สิ้นเดือนพอดีนี่มาไหว้พระไหว้เจ้ากันหรือยัง ไหว้แล้วก่อกองก่อกองภาษายัง โอ้ เล่นทุกอย่างแล้วเนาะไปเล่นเห็นเมื่อกี้มีสาวๆด้วยนะ นะแหม มาไม่ทันเดี๋ยวเมื่อกี้สาวๆไปหมดแล้วนี่โอ้ไปหมดเลยนี่อันนี้เป็นคนกันไหนกันเด้งนี่
คนบุรีรัมย์
โอ้คนบุรีรัมย์นี่นี่แหมบุรีรัมย์นี่เออ มีอะไรดีเด้งแบบของดีพาหนาพาไปเที่ยวน่ะ
ปราสาทเด
โอ้ปราสาทปราสาทอะไร
ปราสาทไอโมบาย
เอาปราสาทโมบายนี่ เอ่ออันนี้มันทำใหม่ไหมทำใหม่เนาะมีแบบโบราณอะโบราณ
เพราะ เอ่อปราสาทพนมรุ้ง
โอ้ปราสาทพนมรุ้งอันนี้คนบุรีรัมย์เนาะ อย่าไปดูนะโอเคอย่าไปนี่เป็นคนจังจังหวัดไหนกันเรื่องนี่สุรินทร์โอ้สุรินทร์หลายที่ชัยภูมิ ขอนแก่นโอ้ขอนแก่นโอ้ขอนแก่นก็มีเนาะเออ ภาคอีสานนี่ของดีหลายทั้งนั้นนี่อยากจะพาทุกๆท่านนี่ไปเที่ยวไปชมอยากจะเชิญชวนถ้าอย่างนั้นไม่เสียเวลาเชิญทุกท่านไปเที่ยวไปชมอีสานพร้อมกันเลยเด้อไป
อีสานบ้านเฮานี่เนาะไปไสพ่อพ่อก็เอิ้นกันกินข้าวน้ำเสียงมวนมวนเพิ่นเอิ้นกันคอยเจ้า มวนหูหลายๆยามในฟังเสียงเว้าแต่โกกแต่เข้าตั้งแต่นนนานมา อีสานหมู่เฮานี่นะแห่เทียนพรรษาเจ้าเคยไปเบิ่งบ่ที่เมืองอุบลคันเจ้าอยากพอ สาวงามผู้ไทยและเจ้าเคยไปเบิ่งบ่กาฬสินธุ์นี่เนาะที่ดินดำน้ำสูง พี่ตาคนที่เมืองเลยด้านซ้ายหรือบุญบั้งไฟเมืองยโสธรเชิญมาฟังเทศบุญพระเวสสันดรมากินข้าวปุ้นแห่ต้นกันหลอนเมืองสาเกตนครแดนทุ่งกุลา เมืองสุรินทร์ผ้าไหมงามตาเพลงกันตรึมแววมาสุกุราสดใส วงมโหรีเพลงโคราชดังไกล มีคุณย่าโมลุงล้านบูชากราบไหว้ท่านรู้จักไหมอยู่เมืองราชสีมา อีสานบ้านคอยลายเผาคอมเมนต์สุยลาวไทยโคราชผู้ไทยเชิญมาเที่ยวชมแดนอีสานกว้างใหญ่ มีองค์นาคาผู้ศรีสุโธได้กราบไหว้สวยงามสุขใจสีวิไลงามตา